ฮะ คือไปนี่หนูหมอ เอาของแล้ว เมื่อมาไม่เมื่อไปของละ
อร่อยครับ นี่ครับ ข้าวเหนียวโลหนึ่งหมดแล้ว แป๊บเดียว ซื้อมา นี่ ข้าวเช้านี้ ข้าวเหนียว
ได้ก็ไทย ป้าป้า ได้ก็ไทย
นี่ครับ ผักเขียว แฟนบอกว่าอันนี้จะเป็นยอดผักวาวินะ อร่อยครับ ก็เค็มๆ ขมๆ ก็รสชาติผักนะ เขาบอกว่าต้มผักเขียว
ลูกเธอจะถ่ายด้วย เดี๋ยวพี่นะ
แล้วก็จะเป็นต้มหน่อไม้ป่าที่ไปหามา
ลูกถ่ายด้วยพ่อ
โอ้ย ลาบหมูครับ ไปครับ ผัดเผ็ดไก่ไข่อ่อน ไข่อ่อน
มันจะแบบ
อร่อยครับ วันนี้แกงฮังเลขายไม่ดี อันนี้แกงฮังเลครับ แกงฮังเล ก็อร่อยอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แกงฮังเลขายไม่ออกวันนี้ หวานครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของถั่วลิสงนะ อร่อยครับ ก็อร่อยนะ แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
ป๊าป๊า
กับข้าวมันเยอะ เลือกกินไม่ถูกอะ
น้ำ น้ำ
คือต้มจืดหน่อไม้ไม่ได้ อร่อย
อร่อยสุด นะครับ
มันก็จะเป็นขาหมูวุ้น ขาหมูวุ้น เราก็จะเป็นต้มขาหมูธรรมดาเนี่ยครับ แต่ว่าเขาปล่อยให้มันเย็น เขาปล่อยให้มันเย็นก็ไขมันมันก็จะเกาะเป็นตัวเป็นวุ้นนะ นี่ครับ
ถ่ายรูปหน่อย
อร่อย ไม่ได้อยู่ไง
ดูเยอะ
ไม่ดูก็ปิด ดูก็ปิด
ลูกสาวก็กินหมูปิ้งแต่เช้าเลย กินตั้งแต่ตลาดจนมาถึงบ้านแล้วก็กินอยู่เลยหมูปิ้ง อันนี้หมูปิ้งพี่ชายปะเนี่ย คุ้นๆ
ของโกโก้นั่นแหละ ไม่ ของดารินนั่นแหละซื้อ โกโก้ซื้อสอง ดารินซื้อหนึ่ง อิ่ม
อิ่ม ข้าวเหนียวโลนึง อิ่ม อิ่มมาก
น้ำ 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 น้ำ
นี่ครับ โอเค หมดแล้วครับ
เออจ้ะ
อร่อยมาก อะไรอ่ะ
ข้าวฟืนทอด
ข้าวฟืนทอดก็มีด้วย ตอนเช้ามีข้าวฟืนทอดด้วย ข้าวฟืนทอด กรอบมาก
โอ้ ของมาแน่ปู
จ้าหมามี
ฮะ จ้าก็อยากจะมาเจ๊จะมา ไปแล้ว ไปแล้ว
พอแล้ว อิ่มแล้ว ปิดท้ายด้วยข้าวฟืนทอด
เอามาใส่เนี่ย ลาบหมูไปจังนะ